คือความรักคือพลังของการให้ คือความหมายที่พ่อมอบไว้ให้แก่แผ่นดิน คือความดีที่ลูกๆน้อมนำใส่ชีวิต
จะเราทำสำนึกดีค่ะ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ตื่นเต้นเลยนะคะ พรุ่งนี้แล้วนะคะก็จะเป็นงานวันดินโลก งานวันพ่อแห่งชาติ แล้วก็วันชาติไทย เป็นวันสำคัญค่ะ แล้วก็สำคัญที่สุดสำหรับชาวราชธานีอโศกนะคะ ก็คือ เปิดชุมชนราชธานีอโศกแบบย่อมๆนะคะ หรือว่าเราลองซ้อมเปิดกันก่อนนะคะว่าเมื่อถึงงานปีใหม่แล้วจะเป็นอย่างไรค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เรียกว่า ฝุ่นคลุ้งเช่นกันค่ะ เพราะว่ามีทั้งโรงสินค้า มีทั้งนักเรียนสมาสิกขาร่วมกับชาวชุมชน ทีมพวช ได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะทำความสะอาด เรียกว่าครั้งใหญ่ค่ะ ก่อนที่จะเปิดงานในวันพรุ่งนี้ค่ะ
จากต้นทุน ที่เรามี ต่อจากวันนี้ไป ลูกจะเลิกเศร้าใจ เปลี่ยนแปลงความเศร้าให้เป็นรักที่ยิ่งใหญ่ เพื่อเมืองไทย สดใสงาม ด้วยความรัก Bomb of Love คือพลังที่พอให้ ระเบิดออกไปเป็นรังสีของความดี แผ่ความดีออกจากสองมือเรา ให้กระจายไปเต็มโลกนี้ ด้วยพลัง ของความดี Bomb of Love Bomb of Love
วันนี้นะคะ เรือเจิ้นเพิ่นก็จะกลับมาสะอาดอีกครั้งแล้วนะคะ หลังจากที่ช่วงน้ำท่วมก็น้ำท่วมขึ้นไปลึกเลยค่ะ แล้วก็ขี้นกเยอะมากเลยนะคะ บนเรือเจิ้นเพิ่นวันนี้นะคะ ชาวชุมชนร่วมกับทีมพวท แล้วก็ผู้ที่มาเป็นจิตอาสาค่ะ ก็มาช่วยกันนะคะทำความสะอาดเรือเจิ้นเพิ่นพรุ่งนี้นะคะ เราจะเห็นเรือเจิ้นเพิ่นที่สะอาดแล้วก็สง่างาม ค่ะ
Bomb of Love ให้ระเบิดมาจากความรัก ของพ่อให้ระเบิดมาจากความดี จากข้างใน เลิกทำสิ่งไม่ดีปลุกเตือนสำนึกดี ส่งต่อพลังความดีนี้ไป ด้วยสองมือ ด้วยหัวใจ ด้วยความรัก ให้ก้าวเดินไปตามรอยเท้า ของพ่อให้เราเริ่มทำจากต้นทุ ที่เรามี ต่อจากวันนี้ไป ลูกจะเลิกเศร้าใจ เปลี่ยนแปลงความเศร้าให้เป็นรักที่ยิ่งใหญ่ เพื่อเมืองไทย
มาแล้วนะคะเช้านี้ค่ะเตาค่ะสินค้าสำคัญนะคะสำหรับทุกครัวเรือนโดยเฉพาะชาวบ้านที่นิยมใช้กันมากค่ะวันนี้นะคะเตามาจากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะซึ่งโรงงานเตาที่จังหวัดอุบลนะคะน้ำท่วมไม่สามารถที่จะผลิตเตาให้เราได้เตานี้ส่งมาจากร้อยเอ็ดเลยนะคะมีทั้งเตาถ่านแล้วก็เตาปูนค่ะเตาถ่านก็จะเป็นเตาประหยัดพลังงานนะคะสีน้ำตาลค่ะต้องถือว่าเป็นการทดลองมาให้นำไปใช้กันก่อนนะคะเราก็จะมีเตาจำนวนมากค่ะในช่วงงานตลาดอาริยะในช่วงปีใหม่ค่ะวันนี้นะคะก็นำมาลงแล้วนะคะเช้านี้ถ้าท่านผู้ชมหรือว่าชาวบ้านที่สนใจนะคะพรุ่งนี้ก็มาซื้อเตาประหยัดพลังงานหรือว่าเตาใช้ฟืนมีทั้งสองแบบเลยนะคะที่ร้านพิสูจน์จิตอาสาภายในอาคารบวรราชธานีอโศกค่ะ
สดใสงาม ออกจากสองมือเรา ให้กระจายไปเต็มโลกนี้ ด้วยพลัง ของความดี Bomb of Love คือความรักคือพลังของการให้
เตาสีน้ำตาลนี้นะคะเป็นเตาประหยัดพลังงานค่ะซึ่งสามารถใช้ฟืนแล้วก็ใช้ถ่านได้เลยนะคะได้สองระบบก็นำมาจำนวนไม่มากนะคะแต่ว่าสำหรับเพียงพอให้กับพี่น้องที่ยังเดือดร้อนอยู่ในเวลานี้ค่ะ
คือความหมาย
เตาประหยัดพลังงานนี้นะคะก็ตรงนี้ดึงได้นะคะเปิดได้ใส่ถ่านได้ปิดได้ค่ะแล้วก็ใส่ฟืนใส่ถ่านได้หมดเลยนะคะสามารถที่จะใส่ได้ทั้งสองแบบค่ะหรือว่าจะอีกแบบหนึ่งตรงนี้นะคะก็สำหรับใส่ฟืนค่ะ
ปลุกกันสำนึกดี ส่งต่อพลังความดีนี้ไป
เตาปูนนี่นะคะก็จะใช้สำหรับ ใส่ฟืนค่ะใส่ฟืนโดยเฉพาะเลยนะคะชาวบ้านจะชอบใช้มากเลยค่ะเพราะว่าแข็งแรงทนทานมากค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะชาวบ้านก็คงจะเดือดร้อนแล้วก็เตาเตาปูนนี้จะได้รับความนิยมทุกครั้งนะคะที่เราเปิดตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาดบุญนิยมหรือว่าตลาดอาริยะค่ะ
ที่เรามี ต่อจากวันนี้ไป ลูกจะเลิกเศร้าใจ เปลี่ยนแปลงความเศร้าให้เป็นรักที่ยิ่งใหญ่
บริเวณตลาดประชารัฐนะคะที่จะต้องทำการเปิดพรุ่งนี้ค่ะเมื่อวานนี้นะคะทีมผู้ค้าทั้งหลายก็มาทำความสะอาดตอนนี้สะอาดเอี่ยมอ่องแล้วนะคะแล้วก็บางร้านนะคะก็เอานำโต๊ะนำอุปกรณ์ต่างๆมาเตรียมไว้แล้วบางร้านค่ะมาขายแล้วนะคะวันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามาขายแล้วค่ะซึ่งก็จะถือว่าเป็นตลาดของประชาชนนะคะโดยประชาชนเพื่อประชาชนค่ะซึ่งพรุ่งนี้เราจะไปดูนะคะว่าชาวบ้านโดยเฉพาะบ้านใกล้เรือนเคียงของเราเท่าที่ทราบนะคะมีผู้ค้าชาวหมู่บ้านกุดระงมแล้วก็ชาววังกังหุงค่ะรวมถึงศิษย์เก่านะคะก็จะมาขายของที่ตลาดประชารัฐแห่งนี้ค่ะเรามาดูนะคะว่าความคึกคักของตลาดประชารัฐต่อไปนี้จะเป็นยังไงค่ะ วันนี้นะคะก็มีทีมผู้ค้าค่ะ เป็นแม่ค้ามาขายแล้วนะคะ ซึ่งเราก็ยินดีที่จะให้มาเปิดเลยนะคะ วันนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาคุยกันหน่อยนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อป้าจอยค่ะ
ป้าจอยนะคะป้าจอยมาขายอะไรวันนี้
ขาย วันนี้ขายกล้วยทอดก่อน
เออ
วันแรก ต่อไปก็จะมีป๊อเปี๊ยะ ป๊อเปี๊ยะทอด
ทำไมถึงมาขายที่นี่ป้าจอย
เคยเคยมาขายที่นี่ประจำ
แล้วคิดว่าจะมีคนมาซื้อแล้วพวกเนี้ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ
อ่า แล้วมั่นมั่นใจขนาดไหนถึงบอกว่าเออเราจะมาปักหลักอยู่ที่เนี่ย ขายของที่เนี่ย
จะมั่นใจค่ะ
มั่นใจยังไงคะ
มั่นใจเนี่ยหาอยู่หากินที่นี่แหละ อ่า
อ๋อเรารับได้ไหมกับกฎเกณฑ์ที่ได้ประชุมกันกับท่านสมณะค่ะ
ได้ค่ะ ได้
ป้าจอยลองทวนดูซิว่ากฎเกณฑ์ที่ท่านสมณะได้ประชุมข้อตกลงกับพวกเรา
ช่วยทำความสะอาดกัน ให้เรียบร้อยไม่ให้สกปรก แล้วไม่ให้มีทะเลาะวิวาทกัน
<laughs> ทำได้เนาะ
<laughs> ค่ะทำได้
วันนี้รู้สึกยังไงคะได้มาขายวันแรก
ท่านบอกว่าจะมาขายวันนี้ก็ได้ท่านว่า
อ๋อ
ก็เลยมาขาย
วันนี้เลยยิ้มได้แล้วเนาะ
จ้า
ค่ะ
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงความเศร้าให้เป็นรักที่ยิ่งใหญ่
สินค้าที่นำมาขายนะคะ ก็เน้นเลยนะคะว่าเป็นสินค้าที่ไม่มอมเมา แล้วก็ไม่เป็นอบายมุขค่ะ อย่างที่วันนี้มาขายกล้วยทอดก็ถือว่า ตรงตามข้อกำหนดที่กำหนดไว้นะคะ
Love คือพลังที่พอให้ ระเบิดออกไปเป็นรังสีของความดี แผ่ความดี ออกจากสองมือเรา ให้กระจายไปเต็มโลกนี้ ด้วยพลัง ของความดี Bomb of love Bomb of love คือพลังของการให้ ระเบิดออกไปเป็นรังสีของความดี แผ่ความ
เช้านี้นะคะ ก็ทางครูตุ๊กกับครูติ้วนะคะ จากอนุบาลตุ๊กติ้วค่ะ ก็ได้พานักเรียนนะคะ มาทำอะไรคะครูติ้วคะ มีสมุนพระรามด้วย
ทำความสะอาดบวรค่ะ
มาทำความสะอาดบวรเด็กๆทำอะไรบ้างคะครูติ้ว
ค่ะ กวาดพื้นค่ะ
อ๋อแล้วต้องถามต้องถามเขานะคะว่า
หมดแรง ใช่ใช่
อ่า เด็กชายอะไรครับ
อ่ะเอาออกกันไหม
เด็กชายอะไรครับ
ได้ละอ่ะดีๆสิลูกอ่ะเด็กชายอะไรคะ
ชื่ออะไรครับ
เด็กชายโชคทวีวังจำนงครับ
อ่าเช้านี้มาทำอะไรครับ
เช้านี้มากวาดบวรทำความสะอาด
รู้ไหมว่ามากวาดทำไมครับ
ก็จะทำอะไรนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้เขาจะมีงานอะไรนะคะ
พรุ่งนี้
งานวันดินโลก
อา
แค่ลืมมากวาด
ครับ
เห็นเขามาทำร้านค้าอยู่ตรงนั้น
เออ
อืม
ด้วย
เขาทำอะไรลูกเขามาทำอะไร
เขาขายน้ำโค้ก
ว้าว ตาวาวเลย
<laughs> ดีใจไหมจะได้เปิดหมู่บ้านแล้ว
<chuckles>
กลัว
กลัวเหรอ?
กลัวกลัวอะไรอ่ะ
กลัวคน
<laughs> ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเขามาจับ
กลัวคนจะได้มี
เดี๋ยวเขามาจับ
จับใส่รถตู้ไปอะ
เขามาเป็นเพื่อนกับเราไง
เขามาเป็นเพื่อนกับเราเนาะ
เขาจะมาเป็นเพื่อนกับเรา
เขาขายหนมด้วยภูมิจะมาซื้อไหม
<laughs>
<laughs> ไม่ยิ้ม
เขาจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อ ไม่มีตังค์เนาะ
ต้องไปซื้อร้านนู้น
ไหนร้านไหน
ไปซื้อร้านเกิบ
เออร้านเดิม
อ๋อ ร้านเกิด ทำไมร้านนู้นกับร้านนี้ต่างกันยังไง?
เพราะว่าร้านนี้ไม่มีของเย็น
อ๋อ
ร้านนู้นเย็น
อ้าว เหรอ?
อ๋อเขามีนมอยู่ในตู้เย็น
อืม อืม
เออโอเคคร
ครับ ขอับคุณครับ
บ
ขอบคุณค่ะ
อา
พี่มาวันนี้มาทำอะไรครับ
มากวาดบวรครับ
ทำไมถึงมากวาดบวรครับวันนี้
เพราะฝุ่นมันเยอะครับ
โอ้ฝุ่นมันเยอะแล้วมีมีวันพิเศษอะไรไหมทำไมเอ๊ะหลายวันไม่เห็นกวาดทำไมวันนี้มากวาด
เพราะจะใกล้วันดินโลกครับ
อืมมีความสำคัญยังไงครับวันดินโลก
เป็นวันเป็นมีความสัมพันธ์ทั้งวันพ่อด้วยครับ
อืมเราต้องทำอะไรครับในวันดินโลกแล้วก็วันพ่อ
ในวันดินโลกเราช่วยกันทำงานครับ แล้วก็วันพ่อก็มาเคารพพ่อครับเราต้องเคารพพ่อ
แล้ววันนี้วันนี้ทำอะไรบ้างครับ
วันนี้เหรอครับผมมากวาดบวรนะครับ
อ่ากวาดแล้วเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกรู้สึกเหนื่อยอยู่ครับ แต่ก็อดทนครับ
เหรอโอ้ยังทำเดี๋ยวได้ยังทำต่อไปนะครับลูกเนาะค่ะสาธุครับ
ให้ระเบิดมาจากความรักของพ่อให้ระเบิดมาจากความดีจากข้างในเลิกทำสิ่งไม่ดีปลุกเตือนสำนึกดีส่งต่อพลังความดีนี้ไปด้วยสองมือด้วยหัวใจด้วยความรักให้ก้าวเดินไปตามรอยเท้าของพ่อให้เราเริ่มทำจากต้นทุนที่เรามีต่อจากวันนี้ไปลูกจะเลิกเศร้าใจเปลี่ยนแปลงความเศร้าให้เป็นรักที่ยิ่งใหญ่เพื่อเมืองไทยสดใสงามด้วยความรัก
ครับ
Bomb of Love คือพลังที่พอให้ระเบิดออกไปเป็นรังสีของความดีแผ่ความดีออกจากสองมือเราให้กระจายไปเต็มโลกนี้ด้วยพลัง ของความดี Bomb of Love Bomb of Love คือพลังของการให้ ระเบิดออกไปเป็นรังสีของความดี แผ่ความดี ออกจากสองมือเรา
ธงชาติไทยแล้วก็ธงสีเหลืองนะคะเป็นสัญลักษณ์ของการให้การเสียสละความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะชาวราชธานีอโศกชาวอโศกทุกคนนะคะก็จะมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะในการเปิดชุมชนราชธานีอโศกซึ่งถือว่าเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในเบื้องต้นนะคะซึ่งเราจะมีงานอีกครั้งหนึ่งก็คือในช่วงปลายเดือนนี้ปีใหม่เพื่อจัดงานตลาดอริยะแต่วันพรุ่งนี้ค่ะเราต้องมาติดตามชมนะคะว่าพรุ่งนี้เปิดชุมชนแล้วจะมีกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษกันค่ะ บ่ายๆนะคะสี่โมงเย็นวันนี้ค่ะก็ได้มีการทดลองเปิดสร้างไรเดอร์หรือว่าสไลเดอร์อยู่ที่ข้างอาคารผาแงนกันค่ะเรามาดูนะคะการทดสอบที่เปิดวันแรกเพื่อจะเตรียมตัวจะเปิดเป็นทางการในวันพรุ่งนี้นั้นจะเป็นอย่างไรค่ะแล้วใครมาเป็นผู้ทดสอบสร้างไรเดอร์กันค่ะ ความสนุกสนานก็คงไม่พ้นเด็กๆนะคะ ที่หน้าน้ำตกผาแงนนะคะใกล้ๆกันค่ะก็จะมีสร้างไรเดอร์ค่ะหรือว่าสไลเดอร์นะคะที่เด็กๆชื่นชอบกันเราไม่ได้เปิดสร้างไรเดอร์นี่ไม่น่าจะต่ำกว่าสามปีแล้วนะคะตั้งแต่ปิดชุมชนค่ะมาวันนี้พวกเราก็ได้เสียได้ยินเสียงหัวเราะครื้นเครงจากเด็กๆกันอีกครั้งค่ะ จากน้ำใสไหลเย็นนะคะที่บุ่งที่ต่อมาจากแม่น้ำมูลค่ะก็ มาลงท่อนะคะท่อที่พ่อครูได้เมตตากรุณานะคะให้อัครวังจัดหานะคะเครื่องสูบน้ำใหม่เลยค่ะเพื่อที่จะมาสูบน้ำน้ำจากบุ่งก็คือน้ำจากแม่น้ำมูลนะคะ มาที่บริเวณบ่อพักด้านนี้ค่ะซึ่งไม่สูงมากนะคะอ่ากล้วยเท่าไหนกล้วยเท่าเท่าเอวเนาะ ยืนได้นะคะน้ำก็ไม่ลึกมากเหมาะสำหรับเด็กๆค่ะโอ้โหวันนี้เป็นเปิดวันแรกด้วยนะคะเด็กๆสนุกสนานกันมากเลยค่ะซึ่งเด็กๆที่ราชธานีอโศกนี้ส่วนมากก็จะว่ายน้ำกันได้แล้วนะคะ แค่บ่อข้างบนนี้นะคะเด็กๆก็สนุกกันได้แล้วค่ะอากาศก็ไม่ร้อนนะคะ ได้น้ำใสไหลเย็นด้วยโอ้โหเป็นสวรรค์น้อยๆของเด็กเลยค่ะ ไม่ใช่เฉพาะเด็กนะคะถ้าผู้ใหญ่มาก็คงจะชอบเช่นกันค่ะ เด็กสมุนพระรามนะคะเมื่อเช้านี้ก็ไปช่วยห้าสอที่บริเวณอาคารบวรนะคะมันช่วงบ่ายๆเย็นๆช่วงนี้ค่ะทดสอบสไลเดอร์หรือว่าสร้างไรเดอร์ก็ไม่พลาดนะคะ ที่จะมาทดสอบเช่นกันค่ะ สวรรค์น้อยๆของเด็กๆได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ
มีลำนำในสายลม มีริงรี กรีดระงม เป็น บทเพลงบรรเลงไพร มีแมกไม้ ให้คำร้อง มีทำนอง ในกอไผ่ มีเสรี ที่หัวใจ จึง รู้สึก และลึกซึ้ง ซึ้งในสรรพสิ่ง ว่าแท้จริง รวมเป็นหนึ่ง สัจจะ สาระจึง มิอาจแปล แยกตัวตน